มาครับพัสดุนะครับมาส่งแต่เช้าเลยนะครับกล่องใหญ่มากเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องใบนี้จะเป็นอะไรนะครับ เห็นรูปกล่องด้านข้างนะครับก็พอจะรู้แล้วนะครับว่านี่คืออุปกรณ์ไว้ใส่อะไรสักอย่างนั่นเองนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าผมจะรีวิวหน้าบ้านตลอดเลยนะครับเพราะว่าเป็นบริเวณที่โล่งกว้างนั่นเองนะครับของบ้านเรานะครับสิ่งที่เห็นนี้นั่นก็คือ ที่ใส่ข้าวนั่นเองนะครับเป็นที่ใส่ข้าวสารนะครับนี่นะครับ ซึ่งปกตินะครับที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นถุงนะครับหรือว่าอาจจะเป็นกระสอบนั่นเองนะครับแต่ว่าขอใช้แบบนี้บ้างดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนั้นนะครับมีความชื้นเข้าง่ายแล้วก็มดนะครับหรือ แมลงเนี่ยเข้าได้ง่ายจึงได้ลองสั่งแบบนี้มาดูนะครับด้านบนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของที่กันความชื้นด้วยนะครับนี่นะครับออกมาแล้ว นี่นะครับ ซึ่งเราก็จะปิดนะครับเป็นสิ่งที่ช่วยกันความชื้นได้นะครับตรงฝาก็เปิดง่ายนะครับแล้วก็มีขอบยางด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ปิดกันนะครับเรามาอยู่ด้านในกันเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาใส่ข้าวสารกันดีกว่านะครับนี่นะครับ ใช้กดนะครับกดแล้วก็จะเปิดขึ้นได้โดยง่ายเลยนะครับรอบนี้นะครับต้องถึงคราวในการสั่งข้าวสารมาแล้วนะครับ นี่นะครับซื้อแบบเป็นถุงนะครับมาตรงนี้นะครับเพราะว่าข้าวสารที่เอามาจาก บ้านคุณตาคุณยายนะครับของลูกสาว หมดแล้วนะครับเหลือแค่นี้เองนะครับแล้วก็เห็นไหมครับมีรูอยู่ด้วยนะครับนี่นะครับ เราก็ผสมกันเลยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการตักนะครับมีที่ตวงด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการหุงข้าวกันเลยนะครับนี่นะครับ ดูซิว่าข้าวจากท้องตลาดนะครับกับข้าวคุณตาคุณยายนะครับของลูกสาวนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อุปกรณ์ตวงนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราต้องมากะกันใหม่นะครับว่าจะต้องใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับหม้อใบเล็กก็สามารถเอาอยู่นะครับครอบครัวเรานะครับมี4คนนะครับ นี่นะครับ แต่4คนนะครับที่ทานข้าวมีอยู่3คนนะครับเพราะว่าน้องคนเล็กกินนมอยู่นั่นเองนะครับนี่นะครับโอเคเรียบร้อยเราก็มาจัดการล้างข้าวซาวข้าวกันเลยนะครับ แล้วก็จัดการนี่เลยนะครับใส่น้ำนะครับ วัดนะครับระดับว่าโอเคไหมเช็ดให้เรียบร้อยแล้วก็ ใส่หม้อเลยนะครับนี่นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็จัดการเสียบปลั๊กนะครับ นี่วางให้เรียบร้อยเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็รออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะได้ ข้าวหอมๆนิ่มๆ จริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องทดสอบดูนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ลืมบอกไปนะครับ ถังใบนี้ใส่ข้าวได้ 10 กิโลกรัมนะครับ